มนต์แห่งจันทรา จงสำแดงฤทธาณบัดนี้
Hello Welcome ผู้ชมที่น่ารักทุกเพศทุกวัยนะครับ วันนี้พี่แต้มบุญจะมารีวิว skin และเครื่องประดับของสองสีพี่น้องธิดาและราตรีในเกม Home Sweet Home Online นะครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
เราจะไม่ปล่อยให้ราตรีก่อกรรมทำเข็ญอีกต่อไปแล้ว
และนี่คือ skin Forget Me Not Bride ของธิดานะครับ เป็นชุดแต่งงานไทยสีฟ้าทอง สีเดียวกับดอก Forget Me Not หรือดอกอย่าลืมฉัน ซึ่งนี่เป็น skin ชุดเจ้าสาวเพียงชุดเดียวในเกมขณะนี้ครับที่เป็นชุดไทย ซึ่งก็ตรงคอนเซ็ปต์หญิงไทยใจงามเป็นที่สุดเลย เดี๋ยวจะให้ดูการเคลื่อนที่นะครับ ว่าสบายจะพลิ้วขนาดไหน ทั้งเดิน ย่อย่ออ่ะ เอาย่องย่องครับเนี่ยย่อง นี่ถ้าเกิดคลานเข่าได้ทำไหมเนี่ย <laughs> โอเคเนาะเนี่ยวิ่ง อ๋อเห็นไหมอุ้ยพลิ้วเชียว แล้วคือชุดจริงๆก็ชุดสวยนะครับ ชุดเจ้าสาวงานเช้าอะไรเงี้ย
กูต้องเป็นนางเอก กูต้องเป็นที่หนึ่ง
ตามมาด้วยนางรำโนหนึ่งนะครับ skin ชุดไทยม่วงทองสุดหรูหราจากทททครับ แต่วันนี้พิเศษนิดนึงเพราะเรามีเครื่องประดับนาคามาทั้งเซตเลย เนี่ยพอครบใส่ครบ3ชิ้นแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์พญานาคพ่นฟองสีเขียว มรกตนะครับ ปุ๋งๆแบบนี้เลย เลอค่าเลอค่า น่าสะสม แต่ดูแค่นี้คงยังไม่น่าสาแก่ใจนะครับ ยังไงเราใส่ไปลงตัดนิวรณ์กันสักตาดีกว่า เข้าเกมมาแล้วนะครับ กับด่านครูพี่ใหม่ ซึ่งเป็นด่านของสองสีพี่น้องนี้นั่นเอง เอ๊ะ มีเสียงเพลงลอยลมมาด้วย เหมือนข้างบ้านวันนี้จะมีงานบุญ <laughs> ได้ยินแบบนี้แล้วแบบเลือดนางรำในตัวคือพุ่งพล่านเลยใช่ไหมธิดา
กลับมาเล่นได้แล้ว
แท่นขึ้นมาแล้วเดี๋ยวสับตีนแตกไปสวดเก็บโซ่กันเลยดีกว่านะครับ ยาวไปยาวไปนะครับ วันนี้คุณอยู่กับแต้มบุญสาว เอาสวด เอ๊ะ เฮ้ย อะไรเสร็จแล้วเหรอ <laughs> โห แต่ปุ๊บเสร็จเลยเหรอพี่ <laughs> เดี๋ยวเพื่อไม่เสียเวลานะเดี๋ยวฟาร์มของต่อแล้วกัน
กลับมาเล่นได้แล้ว
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ ยาวไปยาวไป เหมือนทางนู้นจะเริ่มขึ้นกันแล้ว ก็ได้สายสิญจน์มานะครับ พันก่อนเลยครับ พันเอาแต้มก่อนเลย <laughs> ต่อด้วยนี่ นิ้ว GPS นะครับ skin นนทกแหม skin ดีมีประโยชน์จริงๆ ประหยัดเวลาฟาร์มของได้เยอะเลย เดี๋ยวเราเดิน ตามเสียงรถแห่ต่อเลยนะครับ เหมือนจะอยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละ อยู่ไหนเนาะ ตรงนี้ไม่มี อ๋อนั่นไงเนี่ยอ๋อดูเหมือนจะมีกลุ่มชายฉกรรจ์กำลังนัวกันอยู่หน้าเวทีแล้วกัน โอเค ไอเราก็ เลือดร้อนซะด้วยสิ เอาโอ้มาแล้วมาแล้ว อ้าว คุณตำรวจครับคุณช่วยด้วยครับช่วยคนตีกันคุณตำรวจ ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้ย คุณตำรวจช่วยด้วยครับคุณตำรวจซอยนี้ อย่าโอ้ยแว่นไอ้แว่นอย่าแว่นอย่า นี่ หลบแบบดิจิตอล โอ้ย โอ้ยตาย หายตัวหายตัว โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวโอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้ มาโอ้ยหลบไม่ได้แล้วหมดแรงแล้วลงไปแล้วนี่ไม่โอ้ย เหี้ยโอ้ไม่ไหวแล้วโอ้ประตู มีประตูเท่าไหร่เราจ่ายให้หมดเลยเพื่อรักษาชีวิตเราครับ โอเคเหมือนจะ เนี่ยเหมือนจะหลุดแล้ว เนี่ยวิ่งสะดุดขาตัวเองก็ขีดแล้วเนี่ยเฮ้ยนี่อะไร อุ้ยระเบิดพลังซุปเปอร์ไซย่าแล้วลุงจัน โอ้ตาย รอดไหมเนี่ยรอดไหมเนี่ย ดูเหมือนจะหลุดแล้วนะเนี่ย เอาติด หลุดก็เฮียแล้ว โอ้ย โอ้ยตุ้ม โอเคจะลงที่เจ็บไปลูก
A few moments later.
โถ่เอ้ย ฉันลวงคนแรกอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้ย น่าเปลี่ยนชื่อช่องเป็นกากเกมเมอร์นะครับ แต่ไม่เป็นไรมาใหม่ฮะโอเค เอ๊ะตอนนี้เหมือน ไม่มีคนขึ้นเหรอ เออดีไม่มีคนแย่งแปลงร่าง
มนต์แห่งจันทราจงสำแดงฤทธาณบัดนี
โอเค
้
มันถึงเวลาแล้วลูก ตอนนี้นะครับนางรำไม้สองของเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไป ตามขบวนแห่กันเราจะไปฟ้อนขบวนแห่กัน go มาแล้วครับมีกระต่ายจะตบไปหนึ่งครับอย่าขวางทางครับขวางทางนางรำไม่ได้ โอ้โหพี่แว่นแว่นเมื่อกี้นี่ บีบคอแม่งเลยทำอะไรไว้มึงทำอะไรกูไว้เมื่อกี้มึงจะตันกูแล้วย้อยรอด ลงไปลง เปรี้ยวเหรอเมื่อกี้เปรี้ยวเหรอ อหวอหวอหวต้องโดนอะไร อหวโอ้ย เปรี้ยวชิบหายนี่ไม่โดน ตบไม่โดนอีก โอ้ยทำไมมันวืดจังเลยเนี่ย เอานี่ไปกิน โอเคตอนนี้เราจะ จัดการชำระแค้นกับพี่แว่นนะครับพี่แว่น HD ของเราอยู่นี่เหรอ อยู่ตรงนั้นใช่ไหม ฉันเห็นนะ โอ้โหโอ้โหต้องโดนอะไร โอ้โหโอ้โหต้องโดน โอ้โหไม่ตายตายยากตายเย็นเลยเนี่ย เหนื่อยแล้วพาวัวพาวนอีก อ๋อตู้ คิดดีแล้วเหรอตู้เข้าตู้เหรอ โอ้โหต้องโดนอะไรโอ้โหต้องโดนดูด ไม่ เดี๋ยวคลิปปิวโอเคเรียบร้อยไปหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปทำภารกิจของจักรวรรดิ ราตรี Do you want to do this นี่ตกไปโอ้ยตันอะไรจุดโอ้ยอีกแล้ว จะตันอะไรนักหนาเนี่ยพวกนี้ หนุ่มเลสิกมานี่มานี่ นี่โอ้ย โอ้ย มีกี่ตัว โอเค เอาหายเอาไปไหนหายไปไหนหมดเอา โอเคฉันทำเจอหายแล้วไม่เลย เฮ้ย โอ้เวลาก็จะหมดแล้วเนี่ยใกล้ลงแล้วเนี่ย หยุดนายเอาวางไม่ได้อีกเอา เฮ้ย
สวนกันอยู่ได้
ชั่วอ้าวเอาเพื่อน พยายาม อย่าครับเมื่อกูอย่านี่ เพื่อนอยู่ไหน ลงไปนะครับอ๋อ เอ้ยโอ้ยเกิดมากลางดงเลยเหรอ โอ้ ไม่คิดจะได้หายใจหายคอบ้างเหรอเนี่ยโอ้ย ตายคนอื่นมีตั้งเยอะแยะไม่เอาไปเอาคนอื่นนู่นไป ตายโอ้ย เดี๋ยวข้าวสารไรซ์เบอร์รี่อัดซีเอาไปโดน สะดุดความหน้านี่คือลาโลกเลย โอ้ เฮ้ยน้ำมนต์สามมาโอ้ยไอแว่นอีกแล้วไอแว่นเอามา เอาแว่น เอาแว่น โอ้โหโอ้โหจำไว้นะโอ้โหเดี๋ยวเจออีกเดี๋ยวเจอ แค้นนี้ต้องชำระ อุ้ยนายยาม ไปไหน เอ้า นึกว่าลากผีมาช่างเถอะ โอเคตอนนี้ก็ได้ใส่สีนะครับพันเก็บแต้มอีกหนึ่งกรุ๊ปนะครับ อ๋อ ไหนนะ ไปไหนกันหมดนะ โอเคไม่มี อ๋อทางนู้นยังไม่มีคนขึ้นหรอโอเคเก็บสวดเก็บโซนหน่อยละกัน นายามนายามไปไหน ไหวไหมนายาม <laughs> ไม่มีหรอกฉันไม่มียาให้เลยนะยาม <laughs> ไปหาไปเปิดกล่องเองแล้วกันนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปหาอะไรทำต่อแล้วกันนะครับ โอ้ยอีกลงนี่อีกแล้วแล้วนี่ เอานี่ไปกิน กูตายตายตายไปแล้ว เจอแต่กูนี่แหละ โอ้โห นี่ผีพวกมึงมี GPS กันเหรอมากันครบทีมเลยทั้งตี้โอ้โหต้องไหวโอ้โห ปล่อยฉันไปเถอะ ไปไป โอ้โห ก็สาเสียก็จะไม่โดนไม่แวบ โอ้ย โอ้ยตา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 ยโอ้ยคิดนี่ นิวนนทกว้าย โอ้ย โอ้ยไม่ไหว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 แล้ว หน้าแบบว่าแดงเถือกแล้วตอนนี้ไม่ไหว ไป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 มีอะไรให้เล่นไหมมีอะไรมาแล้วมาแล้วมีลุงมาแล้วโอ้ยยัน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 แปะแปะแปะ โอ้ ไม่ทัน โอ้ย อีกแล้วเหรออ๋อไม่ได้ฟาร์มเลยเนี่ย เฮ้ยอะไรกันนักกันหนาโอ้ ไม่ใช่โอ้ยอีลุงมาอีกแล้ว มาเอานี่ไป เอาไปเอานี่ไปกินถอยรอดทำอะไรกูวะ โอ้ตอนนี้อ๋อเพื่อนเราจะตายแล้วนะครับ พี่ติมของเราร่อแร่เหลือเกินมาเดี๋ยวเราซับพี่ติมกันหน่อย เล็กเล็กเล็กยิง ยิง โอเคล่วงไปแล้ว โอ้ แล้ว โอ้วันนี้มือขึ้นนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราฟาร์มของกันต่อเลยนะครับ โอ้วายวายวายโอ้ยสาวนี่มาจากไหนนี่สาวนี่โอ้ย ไม่ให้กูพักหายใจหายคอก่อนได้ไหม มันขึ้นต่อเลยเหรอ โอ้ยแม่ง โอ้ทุบทุบทุบเอากินนี่เอาไปกินหนึ่ง บอดไปนะครับบอดอ้าวหลุดแล้วหลุดแล้วแวะแอบแอบแอบ ดึงย่องย่องนะครับเราสาย stealth โอเค รอดแล้วนะครับ เราจะรอดแล้ว โอ้มาอีกแล้วโอ้ยสาวโมดังนี้อีกแล้วนี่ มามามามึงมามามา โอ้ย โอ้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  โอ้ยเอาเองเดี๋ยวนะหลุดไหมโอ้ไม่หลุดไม่หลุด โอ้ยไปเอาคนอื่นนุ่น โอ้ยอะไรกูดักด่าเนี่ยอะไรกับกูดักด่า สาวนี่ โอ้ชุดสวยนะเอา สีแดงแรงฤทธิ์เหลือเกินวันนี้โอ้ยตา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 ย มาอยากได้นักใช่ไหมเอาไปกินนี่ โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไปก่อนไปแล้วหนีแล้วไปอยู่แล้วโอ้ยไม่รอด โอ้ยโอ้ โอ้โชคเลือดเลยชุดเจ้าสาววันนี้ เหนื่อยขอพักก่อน เพิ่งได้พักเลยเนี่ยโอ้ย ไม่ได้หายไม่ได้หันอยู่หายใจหายคอ รู้สึกเหมือนทางสะดวกแล้วนะ ลองไปดู เยี่ยมเยียนเพื่อนๆเราหน่อยดีกว่าว่า ยังอยู่ดีกันหรือเปล่า เอาทีมโอ้ยทีมโอ้ทีมจะตายตีสิตีสิเอาไม่ตีอุ้ยตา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 ยทีมอย่าเพิ่งตายทีม อย่าทีมไปไหนทีมไปไหน ทีมเพื่อนอย่าเพิ่งทีมเดี๋ยว ทีมอย่า ทีมโอ้โห ทีมตายนะครับออฟโอ้อย่าเพื่อนออฟอย่าไม่ฉันไม่ได้มีความแค้นกับเธออย่า ตีกูเหรอไม่รอด มานี่โอ้ไม่โดนไม่โดน ตุ่มไม่ถึงนะ โอเคตอนนี้เวลาเหลือไม่ถึง1 นาทีแล้วนะครับเริ่มนับถอยหลังมาสิมาสิฆ่ากูได้กูมาเลยเอามีดไปกิน เอาไม่โดน ว้าย เอาเฮีย งานยามแล้วบายบายโอ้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  มาเอาไปกิน เอาไปกินนี่โอ้โห ไม่ไหว แอบกันแอบกัน เอ้า เอ้าอ๋อไม่เห็น โอ้ยเก่งชัว เอามาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้โอ้มา โอ้ล่วงไปอีกแล้วหนึ่งนะครับ โอ้ยจบแบบ happy ending เอาอ๋องมึงทำอะไรอ๋องเดี๋ยวเดี๋ยวจ้าอ๋องเฮ้ย โอ้ เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการรีวิวนะครับ อันนี้ฝึกตัดคลิปแรกเลยนะ ถ้าเกิดใครมีคำแนะนำอะไรก็เมนบอกไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วย สำหรับวันนี้ see you around ครับ